ในฐานะที่ผมเป็น เอฟ ซี พี่มานานมากผมก็มีคำคำหนึ่งอยากจะบอกพี่
อย่าหลอกนะหรอกคำ
Coming
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง
โอ้ยอย่าสามทีกูตายเลย
เอ้นั่นนั่นแอดวีครับแอดวีขอลายเซ็นหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูด้วยเฮ้ยมันไล่กูพี่วีพี่วี
ตายได้สามครั้ง ไหวไหวพี่ไหว
ผมเราไปรับผมเราไปรับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมแมวเขียวซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะได้มาชนตี้กับแอดวีนะผมโดยที่ทีมของแอดวีเนี่ยมีพี่กิตงายพี่ PJY พี่ THEPED ใจร้าวแล้วก็แอดวีนะครับผมส่วนทีมผมทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะมีพี่สเวกนะผมแล้วก็แมวเขียวพี่ฝันดีพี่ฮาชิรามานะฮะต้นไม้ของพ่อแล้วก็มีพี่เอ็นเชนะผมคนที่แต่งเพลงเนี้ย
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง
นั่นแหละอย่างมวนแต่อย่างไรก็ตามผมโคตรตื่นเต้นเลยโดยเกมแรกเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะผมหวังว่าทุกคนจะเอาใจช่วยผมได้ผมต้องได้สัก kill แล้วนะเริ่มเกมมาก็ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงอะไรนะก็มารอหลัง buff นะผมเพราะว่าการเล่นคิวที่ดีต้องมารอหลัง buff นะผม หลังจากที่เราฟาร์มขี้ป่าจะเสร็จเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพี่ฝันดีกับพี่กิตงายเนี่ยจะจะแลกหมัดกันรัวๆเลยนะฮะแหมโจนี้เลนกลางจะเกิด fight กันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในสามครบหมดเลยนะฮะโจนี้ไงอืมอืมยังไงยังไงโอ้พี่ใจเราไถฮะยังไงโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้วปะต้องได้แล้วปะ เฮ้ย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 เอ้ยสวยครับสวยยังได้อยู่เนี้ยอยู่โอ้โห ก็เป็นทีมผมแล้วที่ได้ first blood ไปนะผม
ไถมาพี่ไม่ใช่ไถไปเดี๋ยวไถพี่
ไม่ทรงไม่ดีทรงมุมมันไม่ดีอ้าวเฮียกูโดนกูโดนกูโดนอ่ะเอออ่ะ
ไถพี่ฟิกเอา ฟิกผมบอกให้ฟิก
ไอ้ไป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 มาไปมา
ถึงชิบ
อะไรของ
ไอ้มันถึงจังวะ
แล้วพี่เขาคุยอะไรกันแล้วเนี่ย หลังจากที่เราฟาร์มอะไรจะหมดแล้วเนี่ยเราก็มาตีมังกรกันต่อนะฮะนี่ได้มังกรไปตัวแรกเจ็บแมวในระหว่างนี้ผมก็หาฟาร์มนู่นฟาร์มนี่แท็กนี่แท็กนู่นแท็กนี่ไปทั่วหาตังค์นะเออต้องการตังค์ด่วนๆเลยเลยเหมือนว่าเลนบนจะมีไฟหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูหน่อยแล้วอุ้ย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 พี่ใจเล้าแล้วจังหวะนี้พี่ต้นไม้วิ่งเข้าไปกลางดงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยผมต้องตามใช่ไหมแล้วจังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไง โดนไถฮะพี่พี่ผมผมตามผมตามผมตามปับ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 อุ้ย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 หืม
ทำไมคนเดียวเลยดีวะเนี่ยเชี่ยมันเดือดจังวะ
เฮ้ยมาเขวมาเขวมาเขว
ใช่แล้วครับพี่แมวเขียวหลังจากที่ผมฟาร์มอะไรเสร็จเนี่ยก็กะว่าจะมา coming soon พี่ THEPED นะผมแต่ว่าพี่เขายืน safe มากๆเลยนะฮะแทบจะไม่เอาห่างจากระยะป้อมเลยลงยากโคตรๆหลังจากนั้นพี่ใจร้าวก็ทักทายด้วยคำว่า coming soon ผมก็เลยทักทายกลับด้วยคำว่า coming soon อ๋อเขียนผิดนี่หว่าพี่ผมโดนลุมไม่ได้การเลยต้องรีบไปช่วยแบบนี้ต้องโดนคำ coming soon โอ้โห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 เก่าไม่เข้าเก่าไม่เข้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอื้อโอ้โหแอดวีเอื้อโอ้โหโดนมองหูไปนะฮะชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมว่าพี่ผมตุยด้วยแล้วเนี่ยอ้าเรียบร้อย
โดนตีโดนเพชรโดนโดน
ฮะ ซิงซิง
โดนมา
อย่าตื่นเต้นสิครับคุณอย่าตื่นเต้นดิครับ
เฮ้ย ไอพี่วี
คุณอย่าตื่นเต้นดิครับ
ไม่โดนไม่โดน
คุณตื่นเต้นดิครับใจเราอย่าตื่นเต้น
เออสวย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 
เข้าใจไหมอย่าตื่นเต้นน้องๆ
หลังจากที่ผมโดนตบไปเมื่อตะกี้เนี่ยก็เหมือนจะมีประเด็นที่เลนกลางนะผมพี่กิตหันหลังวันนี้ก็ coming soon โอ้โหผมยังเบาอยู่นะต้องหาตังค์เพิ่มของซะหน่อยหลังจากที่ผมฟาร์มของและซุ่มอยู่นานเนี่ยมันก็ได้ถึงเวลาของเวลาของ ในฐานะที่ผมเป็น เอฟ ซี พี่มานานมากผมก็มีคำคำหนึ่งอยากจะบอกพี่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราคำ
coming soon
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง
มีล้าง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 
โอ้ยอย่าสามทีกูตายเลย
เอ้นั่นนั่นแอดวีครับแอดวีขอลายเซ็นหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผม
แต่ผมไม่คิดว่าผมจะตายได้สามครั้ง
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูด้วยเฮ้ยมันไล่กูพี่วี
พี่ไหวไหวพี่ไหว
พี่เว
ผมเราไปรับผมเราไปรับ
ผมแค่จะขอลายเซ็นเอง <laughs> อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยทำไงดีอ้าว
ไอ้แม่ เอาดิ เอาดิ เอามันดิ อะไรคน
กูกลาง
สู้มันดิสู้มันสู้มัน เอ้
กลางกูกลางกูกลางกู
ศูนย์
จังหวะนี้มีไฟที่เล่นบนเรียบโอ้โหเรียบร้อยนะผมที่พี่ยอนเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนให้นะผม เราจะไปลงพี่THEPEDนะฮะ ขามอีกเว้ย พี่THEPEDซิกแซก เฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหเออเออโอ้โหแล้วพี่กิจใช้แม่ไม้มวยไทยแบบนี้ผมก็เละสิครับ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโดนกูจะโดน
ไหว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 
ลอยได้กูยิงได้กูยิงได้กูยิงแรงมาก
ต่อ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 ตามมา
กูแรงมากกูแรงมากกูแรงมากเออ
แล้วจังหวะนี้ขอเช่นติเช็คพุ่งไปหน่อยอุ้ยพี่กิจ coming soon
โซนอยู่ครับผม อันนี้เรียนรู้มาจากช่องฮาชิรามะครับ
หุ้ยมาอีกแล้วพี่มันมากับความมืด
ขาดอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ใจร้าวยืนเต้นอย่าบอกนะว่าพี่เขาจะเป็นมิตรพี่เป็นมิตรใช่ไหมเฮ้ยมิตรเป็นมิตรมิตรมิตรจ่าชีพโอ้ย ทำไมไม่ทำอย่างนี้
มามากูรอให้กูรอให้กูรอให้
ไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวพี่ไปต่อ
แต่ดาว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 เป็ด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  กับนิ่งตัว
พี่ใจร้าวไม่น่ารักเลย เอาแล้วช็อตนี้ก็เห็นย้อนนะผมรอรอรอผมรอรอติโอ้โหพี่พี่พี่ใจร้าวโอ้โห โซนเก่งเหลือเกินนะพี่โอ้โหติก็มาช้าจังผมรอตินานเกินแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ buff แดงเลยละกันขอหน่อยนะครับอุ้ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยพี่กิตพี่กิตอลบได้แบบดิจิตอลจุดนี้ไงเอาเอาเอา พี่โดนผมได้แบบเนี้ยพี่โดนผมได้แบบเนี้ยแข็งเหรอครับแข็งเหรอครับยังไงครับนี่ coming coming soon
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง
ผมโดนแอดวี coming soon หลังจากนั้นมันก็พิมพ์ว่าแอดวีอย่า coming soon ผมเสียหายแล้วทุกคนจะโดนจบบ้านปะเนี่ยเอ้ยยัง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 น่าจะพอกันไหวนะฮะพี่ต้นไม้เกิดพอดี จริงเกียวเอาแล้วฮะจังหวะนี้มือเหมือนจะมีไฟนะฮะเดี๋ยวผมต้องเข้าละโดนผมแน่ครับพี่เป็ดอุ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษอย่าเลยได้โปรดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคนะยังรอดอยู่ เอ้าโอ้โหเรียบร้อยพี่ชายผม
ระวัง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 
เสียฟิกมันเสียฟิก
มันจะมา coming soon มันจะมา coming soon
เฮ้ยกูตี slow อยู่ตี slow อยู่
ได้นะ แรงสัตว์ เอาเทเลยแล้วกันเอ้ย
สวย
แล้วจังหวะนี้ดูเหมือนจะมีไฟอีกแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงครับผมเกาเกาเกาเออเออเออเดี๋ยวกูเดารอครับจังหวะนี้เอ้ยแทงเลือดน้อยเอ้าโอ้กูเกาแทงทำไมอ่ะ เรียบร้อย
ใจร้าวแม่งโรมดีว่ะวันนี้แม่งโรมยาวเลย
เฮ้ยเหี้ยคนโยนเฮ้ยเป็ดยาไอ้มึงทำอะไรมันกูถ่ายด้วยเป็ด ไอ้เป็ดมึงโยนตัดไอ้
แล้วจังหวะนี้ dark เข้าอีกแล้วนะโอ้โหจะกันไหวไหมเนี่ยชิบหายแล้วเออโอเค dark ยังตายอยู่นะ นี่ไงจังหวะนี้ไงเฮ้ย แล้วรถพวกพี่เขาเล่นดุกันจัดเลยเฮ้ยตามไม่ทันทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเขาเล่นกันขอขอนะครับโอ้จริงคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอมีบทหน่อยขอมีบทหน่อยจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงขอโอ้โหจะไปตีคลิปทำไมเนี่ย ผมขอหน่อยอยากมีบทขอมีบทเขาบ้าง แต่ตัวโชว์ <laughs> ขอได้ไหมครับขอได้ไหมดูท่าทางเขาจะไม่ให้นะไม่ให้ไม่ให้ไม่เป็นไรผมไปเอาก็ได้
แรงกูแรงกูแรงกูแรง
คิดเล่นมาคิดเล่นมา
ไงนั่นไง มวยหายหมดเลยสัตว์
ก่อนเราก่อนเราก่อน
ถอยถอยถอย
ชิบหายแล้วถอยก่อน
คัมมิ่งซูน coming soon มา
ชิบหายแล้วถอยก่อน
แล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูไม่ดื้อแล้วกูขึ้นแล้วก็ได้ กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ไอ้มวยเฮ้ย coming soon มา coming soon มา
coming soon ให้เขาไปเถอะบับบัว
ขึ้นแล้วก็ได้กูขึ้นแล้วก็ได้
แล้วจังหวะนี้จะจบบ้านได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหผมอยากได้ไฮไลท์กับพี่กินอย่างเลยขอแบบขอเท่ๆนะครับขอโอ้ยชิบหายแล้วลืมดูเฮ้ยเฮ้ยทีมโอ้โหพี่ใจร้าวโอเกิน
เฮ้ยกูได้กูฆ่าได้กูฆ่าได้
และช็อตนี้ก็เกิดไฟแล้วนะฮะผมต้องรีบเข้าละแมวพี่เป็ดโดนผมแน่อุ้ยอุ้ยพี่กินไก่มาไงเกาพี่ตัวอ้าเรียบร้อย
ผมยิงได้ผมยิงเฮ้ยกูมีกูมีก่อเกิดกูมีก่อเกิดกูมีก่อเกิดเออ
เฮ้ยมวยตัวเดียวเว้ย
เหลือมวยเหลือมวยกับเทนครับมวยกับเทน
และทางฝั่งของแอดวีก็จัดก๊อตไปอีกหนึ่งตัวป้าสู้ๆทุกคนเราต้องการให้ได้โอ้โหแล้วแล้วก๊อตมาขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ยต้องต้องไหวแหละเออแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวนี้ไงพี่ PJY เข้ามาเปิดตีครับผมอืมโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะฮะชุบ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 เอาชุบชับชับชับชูชับรึบได้ก่อเกิดแล้วผมเอ้ยแอดใจเย็นครับแอดใจเย็น โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะโอ้โหก๊อตเดินมาแล้วใช่ไหมแล้วบานจะแตกไปเนี่ยต้องกระทันต้องทันต้องทันเคลียร์คลิปเอาเออโอ้ย เออสวยครับพี่สวยสวยมากสวยมากตัวนี้ไงโอ้ยโอ้โหก็เกิดไปฮะ ก็เกิดไปแล้วไม่มีตังค์สับเคี้ยวด้วยเฮ้ย coming soon เรียบร้อยครับแอดโอ้โหพี่กิตยังมีกรอกกับดาร์คสเลเยอร์อยู่นะฮะยังยังลงไม่ได้นะอันตรายเกินไปนะผม
แทงอยู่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 แทงปะ
เฮ้ยไม่ตายเออกู coming soon มึงแล้วนะเว้ย
สามสิบวิอันติฟิกได้ ระวังไหลนะให้เลือดน้อย
อย่าอย่าอย่าไอ้เป็ดอย่ามีใกล้นะดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีกูมีกูมี
แอบตีป้อมได้สองที
ได้กูได้กูได้กูได้
กูตายว่ะ
อ้าวเหี้ยละ เหลือแค่มวย
เฮ้ยไม่คิดว่ามีคนเลยไม่กดแข็งไม่คิดว่ามีคนเลยไม่กดนี่
เอาละผมว่าขายรองเท้าเอาเป็นโมลาดีกว่าเอาโมลาโว้ยซื้อนี่มันโอ้โหเปลืองตังค์จัดเลย อืมอืมอืมขอได้กันปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ลืมดูคลิป
อ้าวอะไรวะ อะไรคืออะไรคืออะไรวะเดี๋ยว คืออะไรคืออะไรก่อน อะไรวะ
อะไรอ่ะแวนการ์ดยิงเหรอ
แวนการ์ดยิง
มันมันหลุดเหลี่ยวโรนัลโดพี่
อ้าว
อะไรวะ
อะไรอ่ะแวนการ์ดยิงเหรอ
แวนการ์ดยิง
อ้าว อะไรวะ ไอ้ลืมคีย์คีย์ไป
อ้าว
อะไรวะ
อะไรอ่ะแวนการ์ดยิงเหรอ
แวนการ์ดยิง
อะไรวะ